สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่อง GOHBOH Channel อีกตามเคยนะครับมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายพาพี่พาน้องมากินตำทะเลนะครับ นี่เบิ่งกุ้งสดๆนี่ครับ มาบ่เสียเวลาเรื่องกันเลยมาเฮา ซ่อน เออมา กับบรรยากาศพื้นที่พันกว่าไร่นะครับทั้งหลังของไผกับบ่ฮู้บ่แม่นของผมอะครับ อืม เดี๋ยวไปอีก ฮอดบ่บ่ฮอดแล้วไม่ อืมเบิ่งแล้วเนาะ อืม
หวานอยู่
หือ
หวาน สดสด
เบิ่งเบิ่ง อืม มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องมา อืม แซ่บเนาะ ส่วง
จับมา
เผ็ดอยู่แต่เช้ากินมาได้ อืมเผ็ด
A few moments later.
อ่า อ่า แซ่บหลายพี่น้องเลย <coughs> อืม เอาไหมยอมแพ้ป่ะ
ทะเลเดือด ปูม้า
อืม
โคตรหวาน
ไพ่เปิดเบิ้งนึกเด้อคือจะทรมานเนาะ ไปโพหน้าเฟซไปดึกเด้อขอโทษน้ำเด้อครับ บ่ได้ตั้งใจอีหลี แต่มันแซ่บอีหลี อืม เริ่มถอดใจแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย
ทะเลเดือด
เบิ่งพี่น้องโอ้ย มีบุญผลาแต่ต้นปีแล้วเนาะ เล่มทีละขาเล่มทีละขาตัว
ตัวน้ำมาด้วย
ปูแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย ส่วง บอกเลยว่าส่วง ส่วงบะส่วงบะ
น้ำ
เฮาก็ย่างมาถึงครึ่งทางนะครับ อีกสองคนบ่ไหว ขออย่าใส่มือเลยพี่น้องนะมาส่วง มันไม่ส่วงดอก อย่าตักพริกขึ้นมา ใครบ่ทันติดตามนะครับฝากกดติดตามช่อง GOHBOH Channel ด้วยครับทั้ง YouTube และก็เพจ Facebook ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อสาธุ ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสาธุ มากินต่อ ช่วงนี้โควิดก็หลายบ่ได้มีเวลาไปไสมาไส ก็เลยมาเฮ็ดคลิป นั่งกินสู่พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินก็ หากินเอาเด้อ โรคก็หลายบัดนี้ ไปไสก็บ่ได้ เซฟเจ้าของเด้อพี่น้อง เป็นห่วงทุกคนครับ บ่อยากให้มีภัยติดดอก สร้างโลกได้ครับพี่น้องแต่อย่าสร้างคนครับเพราะบ่ฮู้ว่ามื้อใด จะฮอดที่เฮาครับ บ่ว่าพี่น้องเอ้ยเผ็ดแฮง ขออยากกินน้ำนะครับ เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ค่ำมืดแล้วเนาะ ยังไงผมก็กินบ่เบิดแล้วล่ะมันเผ็ดแฮง แต่ก็อยากกินให้มันเบิดอยู่แต่มันเผ็ดอีหลี เผ็ดตับหูรับตับไหม้ จังไดก็อย่าลืมฝากช่อง GOHBOH Channel นำเด้อครับฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อบ่ได้คลิป บ่ได้พลาดหน้าคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า คลิปต่อไปผมจะกินอีหยังช่วงนี้ก็เอาคลิปกินไปก่อนเพราะว่า โควิดระบาดไปใช้มาใช้บ่ได้ ย้านโรค จังไดมื้อนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับเผ็ดอีหลี ขอให้คนที่เบิ่งคลิปนี้กดไลค์ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ